สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาที่แชมส์นะคะ ซึ่งจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของของกินแน่นอนนะคะ ดิฉันพามาทานร้านโดนะคะ เป็นร้าน brunch นั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีขนมปังเบเกอรี่ให้เลือกเยอะแยะมากมาย วันนี้ไอก็มีสั่งสโคนนะคะ สโคนไอว่ามันแห้งเกินไปอ่ะ ส่วนตัวชอบสโคนของ TWG มากกว่านะคะ แล้วก็มีสั่งอีกตัวหนึ่งที่เป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะไอรู้สึกว่ามันเปรี้ยวไปนิดนึงนะทุกคน แล้วก็มีสั่งชาร้อน ชาร้อนนี่คือทำได้ดีอร่อยมากนะคะ แต่ไอตัวกระปุกชาเนี่ยจะบอกว่ามันร้อนมาก เวลาเทก็คือลำบากลำบนยากเย็นมากนะคะ แล้วก็มีสั่งตัว brunch ที่เป็น rosy ที่เป็น smoked salmon นะคะ อันนี้ไอชอบมาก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 แล้วก็ recommend มากๆเลยถ้าใครได้มานะคะ ภายในร้านเขาก็จะมีพวกกาแฟ แล้วก็จะมีเบเกอรี่สามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ ไอมีมารอบที่2นะคะ มากับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมากันหลายคน เพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยได้มีโอกาสได้ลองเมนูอื่นๆด้วยนะคะ โดยที่มารอบนี้เราก็สั่งตัวนี้เลยที่เป็นบลูเบอรี่จะบอกว่าอร่อยพอๆกับราสเบอรี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมาล่า sausage ใช่ค่ะ สั่งเพราะว่ามันแปลกค่ะ มันโอ้โหพริกอะไรจะขนาดนั้นนะ ก็เลยอยากลองนะคะ แล้วก็จะมีตัว smoked salmon toast นะคะ แล้วก็จะมีไก่ น้องไก่เนี่ยจะบอกว่าคือดีมากนะคะ เหนือความคาดหมายมากนะคะ ก็เลยคิดว่า เราก็เลยลองสั่งมาลองชิมดูแล้วรู้สึกว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ยังมีอีกจานหนึ่งนะคะ เป็นจาน brunch เหมือนกัน ก็จะมีนี่เบคอนที่โรยด้วยพริกแบบนี้เลย ทำมาได้ดีเหมือนกันนะคะ ร้านนี้เนี่ยกินไม่เบื่อเลยนะคะ อยากมาอีก ใครได้มาสิงคโปร์ก็ลองมาทานดูนะคะ